สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการแบ่งครึ่งมุม ออกเป็นสี่มุมที่เท่ากันนะคะ เราจะใช้หลักการแบ่งครึ่งมุมสองมุมมาช่วยในการแบ่งครึ่งมุมสี่มุมที่เท่ากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่า กำหนดมุมมาหนึ่งมุมนะคะ ครูกำหนดมุม M O N มาหนึ่งมุมนะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่มุมที่เท่ากัน ไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนักเรียนกลางวงเวียน รัศมียาวพอสมควร ให้ N เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดรังสี N O แล้วก็ N M อ่า พอเขียนส่วนโค้งตัดแล้วจะได้จุดตัดสองจุดนะคะ นักเรียนก็ตั้งชื่อจุดตัด ว่าจุด A อีกจุดตัดหนึ่งชื่อว่าจุดตัด B ต่อไปกลางวงเวียนรัศมี พอประมาณ แต่ว่านี่ต้องกลางวงเวียนให้ยาวนิดหนึ่ง ยิ่งยาวมากมันก็ยิ่งตัดกันง่ายนะ ให้ A เป็นจุดศูนย์กลาง ให้ A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งไว้กลางๆนะ ประมาณกึ่งกลาง N นะ เขียนส่วนโค้งไว้ แล้วก็รัศมีเท่าเดิม ให้ B เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้มันตัดส่วนโค้งแรกที่นักเรียนโค้งไว้นะคะ อ่า พอได้จุดตัดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ตั้งชื่อจุดตัด แต่ถ้านักเรียนโค้งแล้วมันไม่ตัดกัน นักเรียนจะต้องเริ่มใหม่โดยกลางวงเวียนให้ใหญ่กว่าเดิมนะคะ อ่ะ ตั้งชื่อจุดตัด อ่ะ เราต้องตั้งชื่อจุดตัดก่อนที่นักเรียนจะลากรังสีนะคะ อ่ะ อันนี้ไปใหม่นะคะ ตั้งชื่อจุดตัด อันนี้เราอย่าเพิ่งลากนะ เราต้องตั้งชื่อจุดตัดก่อน อาครูมาดี ตั้งชื่อจุดตัดก่อนว่าจุดตัด C พอนักเรียนได้ชื่อจุดตัดแล้วนักเรียนก็ลากรังสี N C ลากรังสี N C นะคะ สังเกตได้เลยว่ามันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนสองมุมที่เท่ากันแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องการสี่มุม เราก็ไปแบ่งตรงนี้เป็นสองมุม แล้วก็ตรงนี้อีกสองมุมก็จะได้สี่มุม เหมือนเดิม กลางวงเวียน อ๋อ อันนี้ใส่ชื่อจุดก่อนนะ อ่า เราจะได้สองส่วนแล้ว ก็จะแบ่งอย่างละสองก็จะได้เป็นสี่ส่วน กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร ยิ่งนักเรียนกลางเยอะมันก็ยิ่งตัดกันง่าย แล้วก็เวลาที่โค้งก็จะโค้งไว้กลางกลาง กลาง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 มุม กะด้วยสายตา มาตรงนี้นะ เขียนส่วนโค้ง เขียนส่วนโค้งไว้ ส่วนโค้งก็นี่ยาวพอประมาณนะเรียนไม่ต้องโค้งใหญ่มากเพราะใหญ่มากบางทีจะเกะกะ อ่าต่อไปก็ย้ายมาที่จุดจุด D รัศมีเท่าเดิมนะรัศมีเท่ากับ A เขียนส่วนโค้งให้มันตัดกัน อ่ะเขียนส่วนโค้งตัดกันนะ ก็จะได้จุดตัด ได้จุดตัดและเหมือนเดิมถ้ามันไม่ตัดกันนะเราก็ต้องกางวงเวียนใหม่ให้รัศมีเท่ากันนะ อันนี้อ่ะเราจะยังเราจะทำทีเดียวเลยนะมาจุด B เหมือนเดิมรัศมีเท่ากันหรือว่าเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะให้ B เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ D เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งตัดกัน อ่าเขียนส่วนโค้งตัดกัน รัศมี ทั้งสองฝั่งจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะอันนี้เห็นไหมมันไม่ตัดกัน มันโค้งไม่ตัดกัน ครูก็จะลาก ใหม่โดยให้ B เป็นจุดศูนย์กลางใหม่แล้วเขียนส่วนโค้งใหม่มันอาจจะส่วนโค้งที่เราเขียนมันอาจจะสั้นเกินไปอ่ะเขียนส่วนโค้งให้ตัด อ่า พอเราได้จุดตัดแล้วก็ ตั้งชื่อจุดตัด อ่าตั้งชื่อจุดตัดข้างบนที่เรา เว้นมานะเราสามารถทำทีเดียวหรือว่าจะทำทีละข้างก็ได้นะอันนี้ครูทำทีเดียวเลยนะจะได้ไวนะได้จุดตัดสองจุด แล้วนักเรียนก็ตั้งชื่อจุดตัด จุด E แล้วก็จุด จุด F นะอ่ะต่อไปเห็นไหม นักเรียนก็ลาก รังสี ลากรังสี เอ็น อี เห็นไหมก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน แล้วก็ลากรังสี เอ็น เอฟ ก็จะได้อีกสองส่วนเห็นไหมก็จะได้เป็นทั้งหมดสี่มุมที่มีขนาดเท่ากัน อ่าตั้งชื่อมุม ตั้งชื่อมุมนะ เราก็จะได้นี้มุมที่ หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่ดังนั้นเราก็จะได้มุม M N E เท่ากับมุม E N C เท่ากับมุม C N F เท่ากับมุม F N O นั่นเอง